สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บขสโคราชนะครับบขสนครราชสีมา วันนี้วันที่ 17 กรกฎาคม 65นะครับ ก็มาดูรถลานะครับ วันนี้ หยุด 5 วันนะครับ คนน้อย ก็ยังงง เอ๊ะทำไมปกติหยุด 4 วันคน เทศกาลปีใหม่สงกรานต์เนาะคนจะไปเที่ยวกันเยอะแต่วันนี้ หยุดช่วงเทศกาลอะไรเข้าพรรษาอาสาฬหะ นะครับ 13 14 15 16 17 วันที่ วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคม 65นะครับตอนนี้คนกำลังเดินทางกลับครับแต่ว่า คนน้อยน้อยคนน้อยคนน้อยมากนะครับ เราก็มาดูครับนี่ครับ ไม่มีคนเลย นะครับ ครับรถลา คนน้อยมากนะครับ วันนี้ก็มารีวิว ข่าวสารนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางสะดวกมากมาโคราชนะครับ แต่สะดวกไม่ทราบผมว่าทั้งอีสานน่าจะ อาจจะไม่ค่อยมี การขึ้นมาหรือเปล่าไม่รู้แต่มีแต่อาจจะน้อยนะครับ ครับ คนโล่งๆเลยครับ ครับนี่รถไปกรุงเทพครับ ครับสวัสดีครับ